ง ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงอย่างเห็นได้ชัด
ถ้ายึดกฎหมายเกินไปทำงานบ่ได้ นะกฎหมายเนี่ยเอาไว้ตั้งหลัง เอาความถูกต้องเราเอาความเป็นจริงเนี่ยมาทำก่อน
การบุกรุกน้อยลงเพราะว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมในการทำแผนที่ แล้วก็ชาวบ้านเองก็ให้การยอมรับเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่อุทยานว่าจะไม่บุกรุกอีกแล้ว โดยที่ใช้หลักการของ จี ไอ เอส มาทำเป็นหลักฐานในการพิสูจน์และก็ข้อต่อรองแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ถ้าจะไปดำเนินการจับกุมอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะชาวบ้านก็อ้างได้ว่าไม่ได้ลุกพื้นที่ใหม่เป็นการรอการพิสูจน์สิทธิ์ตามมติครม.สามสิบมิถุนายนสองพันสี่สิบเอ็ดนะฮะให้ชะลอการจับกุมให้ทำกินไปได้ตามมติดังกล่าวนะเป็นการแก้ปัญหาระดับหนึ่งความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าที่ของรัฐก็ลดลงที่บ้านปากกล้วยก็เหมือนกันนะฮะมีชาวบ้านจากข้างล่างไปบุกรุกพื้นที่ใหม่เขาอ้างว่าเป็นที่ทำกินเดิมเราก็แผนที่มาดูแล้วก็ให้คณะกรรมการหมู่บ้านมาดูไม่ใช่ที่เดิมเราก็ดำเนินการตามกฎหมายก็ไม่มีข้อถกเถียงไม่มีข้อขัดแย้งบ้านอยู่ตรงไหนที่ทำกินอยู่ตรงไหนเราก็รู้ไว้นะเป็นหลักฐาน หลังจากที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตัวหัวหน้าหน่วยงานก็ดีหรือว่าเปลี่ยนแปลงผู้นำหมู่บ้านก็ดีไม่ต้องเป็นข้อถกเถียงในวันข้างหลัง
นอกจากแก้ปัญหาระหว่างชาวบ้านกับรัฐแล้ว จี ไอ เอส ยังช่วยไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งในระดับชุมชน หากสมาชิกบุกรุกจริง คณะกรรมการหมู่บ้านสามารถลงโทษในเบื้องต้นตามระเบียบของชุมชน โดยไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมาย
คือเราจะใช้กรรมการชุมชนเป็นผู้ตัดสิน เมื่อชุมชนตัดสินแล้วไม่ได้รับการยอมรับจากผู้บุกรุก เราก็จะแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาพิสูจน์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลงบันทึกและก็ถอดถอน ถ้าไม่มีการยอมรับก็ดำเนินการตามกฎหมายของอุทยานต่อไปครับผม
นอกจากนี้ชุมชนสามารถสำรวจและเพิ่มเติมข้อมูลด้านอื่นลงในแผนที่ เพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆอย่างมีเหตุผล เช่น กรณีไฟป่าและวิกฤตหมอกควัน ซึ่งชาวบ้านมักตกเป็นแพะรับบาป เราสามารถใช้ จี ไอ เอส เพื่อชี้ให้เห็นว่าชุมชนมีการจัดการไฟป่าอย่างเป็นระบบ ถือเป็นการเสนอทางออกให้สังคมไปพร้อมกันด้วย ว่าจะจัดการสถานการณ์นี้ได้อย่างไร
ตัวแนวกันไฟนี่ก็จะเหมือนแผ่นใสแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เก็บข้อมูลเฉพาะแนวกันไฟ ข้อมูลนี้ก็จะทำการซ้อนเข้าไปได้นะครับ อย่างอย่างแนวกันไฟผมก็จะกำหนดให้เป็นลักษณะของเส้น แล้วก็มีกากบาทสีแดงไว้นะครับ พอเราเปิดเราก็จะเห็นว่ามีการทำแนวกันไฟล้อมรอบพื้นที่ ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลตัวอื่นอีกอย่างเช่น พื้นที่เสี่ยงเกิดไฟกำหนดให้เป็นสีเหลืองนะครับ อาจจะลักษณะอยู่ใกล้แนวถนน หรือไม่ก็คือเป็นลักษณะของป่าที่มันมีการสะสมของเชื้อเพลิงเยอะรวมถึงพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงมากๆ พอมันเกิดไฟความรุนแรงของไฟมันจะเยอะนะครับ ก็ทำการลดความรุนแรงลงก่อน ก็จะมีการทำการชิงเผา ก็คือเผาเมื่อเชื้อเพลิงยังน้อยอยู่ ตัวฐานข้อมูลก็จะทำหน้าที่ตอบโจทย์ได้ว่าชุมชนในเขตป่าไม่ได้เป็นต้นเหตุในการทำให้เกิดไฟป่า หรือว่าทำให้เกิดหมอกควัน แต่ว่าเรามีการจัดการในพื้นที่
โจทย์การใช้ จี ไอ เอส ของแต่ละชุมชนแตกต่างกันไป กรณีพิพาทในพื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถ ซึ่งซ้อนทับที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของชุมชนดั้งเดิม ชาวบ้านใช้ฐานข้อมูล จี ไอ เอส ในการต่อรองให้อุทยานปรับแนวเขต
พื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถนะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะของบริเวณที่เป็นสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะที่นาที่สวนที่ไร่ที่ไร่หมุนเวียน ซึ่งพอเรานำมาเปิดซ้อนทับ เราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่สีชมพูเข้มๆเนี่ยนะฮะคือเป็นที่ทำกินของชุมชน แต่อยู่ในเขตเตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถ
เมื่อก่อนชาวบ้านอยู่ประมาณสองร้อยปีแล้วนะถ้าเข้าแบบนี้ไม่ได้ชาวบ้านเดือดร้อนเลยนะเดือดร้อนมากเลยถ้าได้ดูแผนที่แบบเมื่อกี้นะ ชาวบ้านไม่ยอมแล้วครับ
สิบสามหมู่บ้านเนี่ยคุณจะเจอที่มากที่สุดคือแม่แอบหมู่บ้านหนึ่งหมู่ที่เจ็ดนะครับประมาณ เจ็ดพัน ไร่ โดยขีดในแผนที่แล้วก็ที่มูลที่มาแก้ไขคือหมายถึงว่าเราตั้งคณะกรรมการป่าไม้ก็เป็นเป็นมีส่วนร่วม อุทยาน ต้นน้ำ หน่วยป้องกัน
ที่มีการพูดคุยกันก็คือว่าอาจจะมีการเดินสำรวจใหม่อีกรอบนึง เพื่อปรับแก้แนวเขตให้มันตรงกับสภาพปัจจุบันขึ้น
พูดถึงว่า จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากอดีตได้อย่างไร นะครับ ก็ถือว่าการทำงาน ก็เข้าสู่ในระบบที่ว่าน่าจะ เชื่อมและประสานกันเข้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป